EZ 101 Cooking วันนี้จะพามาทำคางกุ้งทอดกรอบกันนะครับ จากครั้งก่อนนะครับ เมนูที่ผมได้แนะนำไปก็คือกุ้งคั่วพริกเกลือใช่ไหมครับคางกุ้งที่เราแกะไปนะครับ อย่าทิ้งนะของอร่อยเลยครับ เอามาทำเมนูนี้กันนะ คางกุ้งประมาณ 30 กรัมนะครับ ตามด้วยแป้งทอดกรอบครัววังทิพย์นะครับ ผสมรสดีเล็กน้อยนะเพื่อให้มีรสชาตินะครับ แป้งกับน้ำน้ำหนักเท่ากันที่ 25 กรัมครับผม เสร็จแล้วแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ตัวแป้งอันนี้เราจะทอดแบบกรอบบางนะครับ จะออกตัวแป้งใสเล็กน้อยนะ เสร็จแล้วตั้งน้ำมันให้เดือดเลยนะครับ เราจะทอดที่อุณหภูมิ 180 องศานะครับ พอได้อุณหภูมิแล้วนะครับ ใส่ตัวคางกุ้งลงไปทอดได้เลยนะครับ ตัวคางกุ้งสุกง่ายนะครับ เราสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ตอนลงตอนแรกเนี่ยฟองจะเยอะมากเลยนะครับ แต่พอทอดไปสักระยะนึงเนี่ยฟองจะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ พอฟองน้อยลงนะครับ แสดงว่าข้างในเนี่ยน้ำเหลือน้อยแล้ว ก็คือตัวกุ้งนั้นสุกเรียบร้อยนะครับ เราตักขึ้นได้เลยนะ เมนูของทานเล่นนะครับทำง่ายและก็อร่อยมากๆนะครับ ใครที่ไม่เคยเนี่ยอยากให้ลองเลยนะ ถ้าถูกใจกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ให้กับคนอื่นได้เห็นนะ และวันนี้นะครับผมจะพาไปชิมกันนะ3รสชาติเลยชิมแบบปกติก่อนนะ แล้วก็ชิมแบบจิ้มกับซอสพริกกับมะเขือเทศนะครับ อันนี้อร่อยเหมือนกันนะ ออกจะแนวคล้ายๆกินแบบเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็อีกแบบนึงนะครับเป็นกินแบบคู่กับน้ำจิ้มไก่นะครับ อันนี้อร่อยเหมือนกันนะครับละครับ ทุกคนถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ 1 2 อ้ำ แล้วก็อย่าลืมติดตาม PeterMild Channel ด้วยนะครับ